เป่าลูกโป่งฟองอากาศสนุกจังเลย นั่นมันไม้กายสิทธิ์ของราชินีหิมะใช่ไหมอะ เธอแน่ใจนะว่าเธอใช้เวทมนต์เป็นน่ะ ว้าว ลูกโป่งอันใหญ่มากเลยราพันเซล เธอต้องเอาเขาออกมานะ เธอต้องลองใช้วิธีอื่นแล้วล่ะ คิดอะไรออกบ้างไหม ใช่แล้ว เวทมนต์จะทำให้ลูกโป่งแตก โอ้ไม่ บีสกำลังลอยหายไปแล้ว ฉันคิดว่าราชินีหิมะอยากได้ไม้กายสิทธิ์ของเธอคืนนะ ลูกโป่งแตกแล้ว เยี่ยมมาก เธอช่วยบีสไว้ แต่เธอสองคนต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะ เย้ ได้เวลานอนค้างบ้านเพื่อน โอ้โอ นั่นฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะอลิส คุณหมอสโนไวท์จะช่วยเธอเอง โอ้ไม่ อลิสเป็นหวัด โชคดีที่สโนไวท์อยู่ที่นี่เพื่อดูแลเธอ ว้าว อลิส เธอดูดีกว่าเดิมเยอะเลย ดีสุดๆไปเลยใช่ไหมที่มีสโนไวท์คอยดูแลเธออะ โอ้ไม่ เธอยังป่วยอยู่ใช่ไหมอลิส เข้าใจแล้ว เธออยากให้สโนไวท์คอยดูแลนี่เอง เธอน่ะชอบได้รับความสนใจสินะ ใช่ไหมอลิส หนูน้อยเอาลูกกวาดมาด้วย น่ากิน ไม่นะไม่ เธอกินลูกกวาดไม่ได้ถ้าป่วยอยู่ ว้าว สกูตเตอร์ใหม่ของหนูน้อยเจ๋งมาก ไม่ได้นะอลิส เธอไม่สบายจำได้มะ โอ้อลิสผู้น่าสงสาร อย่างน้อยสโนไวท์ก็จะดูแลเธอเองนะ ได้เวลากินอาหารกลางวัน คอรัล เธอหิวไหม รอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต๊ะนะ โอ้ เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก น่ารักจัง ชื่ออะไรดีนะ โอ้ เขาบอกว่ากลุบกลุบ อ๋อ พนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้ว แล้วเจอกันนะกลุบกลุบ เมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะ โอ้ไม่ เมนูพิเศษของวันนี้คือกลุบกลุบ ทางสะดวกแล้วคอรัล ไปช่วยกลุบกลุบกัน เร็วๆ เร็วๆ รีบหน่อย นี่มันหนักเกินไป เร็ว โรบินกลับมาแล้ว ดูสิ รถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้ น่าเสียดายนะ ถ้าต้องโยนคัพเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไป ตอนนี้เลย ไปจากที่นี่กัน ฉลาดมากคอรัล รถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนี ไม่นะ โรบินขวางทางเอาไว้ เท้าไวมาก เร็ว เขาตามมาติดๆแล้ว ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะ ระวัง คอโร โอ้ไม่ กลุบกลุบ ราชินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผลไม้ เอราเดี๋ยว อุ๊ปส์ ช้าเกินไป อดทนไว้นะกลุบกลุบเกือบได้แล้ว และนี่คือเมนูพิเศษวันนี้ อืม กลุบกลุบแสนอร่อย แต่ไม่ใช่กลุบกลุบ มองหาขนมอยู่เหรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง อืม ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียว ขั้นตอนต่อไปคืออะไร สโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆ สโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลยอลิส และสาวๆ ตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมาก พวกมันบอกว่ากินฉันเถอะ อลิส อยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่า สโนไวท์ ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นมาสโนไวท์ ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิส เป็นวันที่เหมาะกับการเล่นหิมะมากๆเลย ทำอะไรกันอยู่อ่ะ มาปั้นตุ๊กตาหิมะกันไหม มาเล่นด้วยกันไหมเอรา สนุกมากเลยนะ จะต้องออกมาดูดีมากแน่ๆ เรายังขาดของตกแต่งบางอย่างนะ ไปหากันเถอะ อย่างแรกหาแขนก่อน กิ่งไม้สองอันนั้นดูใช้ได้นะ เธอว่าไง หนูน้อยระวังจะ ตกนะ เยี่ยมไปเลย กิ่งไม้นี่เข้ากับตุ๊กตาหิมะมากๆเลย ทีนี้ก็มาหาของชิ้นต่อไป ไม้กวาด มันถูกล็อกไว้อย่างดีเลยอ่ะ มันขยับได้ เป็นตุ๊กตาหิมะที่สวยมาก เอ๊ะ ไม้กวาดดูแปลกๆนะ ทุกคนระวัง นั่นมันไม้กวาดวิเศษทำให้ตุ๊กตาหิมะบินได้ เราต้องเอาเขาลงมาให้เร็วที่สุด เยี่ยม นี่น่าจะหยุดมันได้นะ เร็วๆโรบิน มันเป็นโอกาสเดียวของเรา ล็อกมันไว้ ทำได้ดีมากโรบิน ตอนนี้เราต้องเอาไม้กวาดกลับไปไว้ในที่ของมัน ดูสิ นี่คือหมวกที่เราต้องการ ดูสมบูรณ์แบบมากๆ เกือบจะเหมือนจริงเลย เป็นวันฮาโลวีนที่น่ากลัวมาก หนูน้อยหมวกแดง หวัดดีโรบิน เธออ่านอะไรอยู่หรอ หนังสือเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่า น่ากลัวจัง ดีนะที่มนุษย์หมาป่าไม่มีอยู่จริง หมวกสีเขียว พระจันทร์เต็มดวง โรบินเป็นมนุษย์หมาป่า มีวิธีรักษาไหม กระเทียม นั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ไม่ใช่หรอ Yes เขาดื่มไปแล้ว มันได้ผล ฉันบอกแล้วนั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ ระวังนะหนูน้อย พวกเราไม่กลัวเธอหรอกเจ้าปีศาจ เกือบไปแล้ว เหรียญเงินนี่แหละ เล็งได้ดี โรบิน แต่ ใช่แล้ว บีสตัวเลอะฟักทองไปหมด โรบินเลยให้ยืมชุดของเขา เขาไม่ใช่มนุษย์หมาป่า ตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลย ทำไมเหรอบีส ทำไมเธอถึงกลัวล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เช็คแล้ว ไม่มีอันตรายอะไรบีส ได้เวลากินอาหารแล้ว ไปเอาอาหารกันเถอะ เธอได้ยินอะไรนั่นไหมอะ นั่นอะไรน่ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นหมี หรือว่าสัตว์ประหลาดล่ะ หรือหมาป่า เราจะทำยังไงกันดี เธอคิดแผนอะไรออกเหรอ หนูน้อย กับดัก ไอเดียเจ๋งหนูน้อย มาจับหัวขโมยน่ากลัวกัน จับขโมยเลย โรบิน เธอคือหัวขโมยที่เอาอาหารของเราไปงั้นหรอ เธอทำให้เรากลัวนะ ปล่อยเขากันเถอะ วิ่งทุกคน วิ่ง ได้เวลาคลาสเรียนของราชินีหิมะ เธอวาดอะไรตลกๆอยู่หรอราพันเซล เออ มันดูสวยดีนะ เบลพูดถูก นี่ไม่ใช่เวลาจะเล่นนะ ในที่สุดราพันเซลก็ตั้งใจเรียนเหมือนกัน โอ้ เข้าใจแล้ว เธอดูไม่สนุกด้วยเลยฮะ ฉันว่าเบลแค่อยากตั้งใจเรียนนะ เธอควรหยุดได้แล้ว ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้นะ ว้าว เป็นเครื่องบินกระดาษที่เจ๋งมาก โอ้โอ ฉันว่าพวกเธอสองคนกำลังจะมีปัญหาแล้วล่ะ เบลผู้น่าสงสาร เธอโดนลงโทษเพราะตะโกนเสียงดัง เธอพยายามจะโดดเรียนใช่ไหมเนี่ย คราวหลังอย่าสร้างปัญหาดีกว่านะ ได้กินอาหารเย็นกับเพื่อนๆนะดีที่สุดเลย ระวังนะราพันเซล นั่นมันเผ็ดมากเลย เธอมั่นใจว่าเธอไหวนะเจ้าชาย ได้เวลากิน เธอโอเคไหมอะเจ้าชาย เออเออ ฉันคิดว่าเธอควรดื่มน้ำนะ โอ้ไม่ เธอต้องหาอะไรอย่างอื่นแล้วล่ะ เธอจะทำอะไรอะ ยี่ นั่นไม่พอหรอกนะ ต้องกินอีก ใช่ นั่นน่าจะพอแล้วล่ะ รู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ไม่ ซุปนั่นมันเผ็ดสุดๆไปเลย พวกเธอต้องช่วยเขานะ ไอเดียเจ๋งราชินีหิมะ น้ำแข็งจะทำให้เขาดีขึ้น อ๋อ บางทีอาจจะเย็นเกินไปแฮะ เตรียมตัวสำหรับวันฮาโลวีนเหรอ บีส นั่นมันแมงมุมนี่ ดูเหมือนราพันเซลจะแกล้งหลอกเธอในวันฮาโลวีนนะ นั่นเสียงอะไรน่ะ อลิส มันคือเสียงราพันเซลกับไมค์ของเธอ
Hmm.
หนังสยองขวัญเหรอ น่าสนุกจัง ไม่ต้องกลัวไป ก็แค่ราพันเซลแต่งตัวเป็นผีเท่านั้นเอง <laughs> ดูเหมือนว่าคนชอบแกล้งจะโดนแกล้งกลับแล้วล่ะ